สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เฮ้ยเราเปิดช่องแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็พบกับพวกเราเหมือนเดิมครับในช่องขมคอชาแนล
ผม Channel
ครับผม
Okay.
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผม สิ่งที่เห็นตรงหน้านี่ก็คือ คืออะไรพี่
ครับ
เราเข้าไป
ครับตับหมู
ตับหมู
ไส้อ่อน
ใส่ออนครับ
เราให้มาเดี๋ยวนี้ห่างหายมานานติดภารกิจการทำงานครับวันนี้ก็ทำงานด้วยกันนะครับไปถ่ายก่อน
Okay.
ได้ทำงานต่อ
ตับหวาน ตับหวานนี่
ลองชิมดู
มันหวานจริงไหมวันนี้
มันสดมันหวานไหมเขาว่าตับเขาว่าตับหวานจ้อยเลยว่ะขายใหม่ๆว่ะ ลองดูแก
ไอ้นวลมาหามีมาดู ไอ้นวลมี เอาลองลองชิมสักคำ แต่เข้ามาก่อนกินตับมันต้อง
ต้องล้างคอนี่
เงินดิ
อืมเอาเลยสดๆเรื่องเลยเอาสดๆเลยได้ไง
มันต้อง ต้อง ก่อนกินตับ
เออ
มันต้องเปลี่ยนก่อนครับ
แต่
ตับตับตับ มาแล้วมาแล้วมากินตับ
เออ
เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับ
เออ
Okay.
ลำต้นก็ขัดโอ้โอ้โอ้เลย โอ้เด่นดึงๆเลยดิ
งานรวยไป
เห็นวันละ
อ๋อมึงลองอ่ะ อืม หวาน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 
วันลอง ลองลองลองทำดูเออทำกันดิเออ
เป็นยังไง
เออ
มันหลำมันหวานจริงเว้ย หวานอยู่
มาไหม
หวานหวานหวาน
ปาดไม่ขาด
ปาดให้เขาไปเลย
เออ
ปาดจะไม่เขาเลยหวังขาดมึงบาดหรือเปล่า
อืม อืม ร้อยเออ
เออ
เอาไงดิ
สรุปสรุปหญิงอีทำ ตับหวานหน่อยอย่างหนึ่ง
หวานเนื้อหวานดิ
จะใส่อิงดิ
ยำดิ
ยำเนี่ย
ยำไส้อ่อน
ว้าว
เออสูตรเราดิสูตรของคอ ครับผม
Okay.
ได้
เราเราเจอกัน ว่า
รอติดตามครับ
ตอนสุดแล้วมันจะเป็นยังไงมันแซ่บไหม
มันมันเสียบครับใช่ตอนนี้แต่ว่ายิงขาดพัก
เยอะแล้ว เออ
การน้ำจิ้ม
เราต้องไปหาวัตถุดิบอีก
ครับเหลือน้ำจิ้มกับผักแล้วก็รอยำไอ้นี่สุกครับรับรองครับ แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน
Okay.
ต่อไปมาดูการซอยตับนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปครับผม อ่า ตับลวกครับ มาดูใกล้ๆครับกล้อง ใส่เลย
Okay.
เขาลวกให้ไปไหนสะดุ้งใช่ไหมพี่
นั่นเด็กสะดุ้งพอ
สะดุ้งสะดุ้งนิดหน่อย
Okay.
อืม ยุงกัด ปรับเข้าไป ดูน้ำครับน้ำกำลังร้อนพอดีครับนี่ เตาถ่านเรา จะได้เห็นเตาใหม่เราแน่นอนครับ
Wow!
ครับต่อไปเป็นการทำตับหวานครับสูตรของพ่อครับผม
Okay.
ลุยเลยพี่ นี่ครับดูดูดูแค่ตับครับ หวานแน่นอน เห็นแค่ตับกับหวานแล้วครับ
เราใส่ผงนะครับผม
ใส่เลย
เอาไป เอา
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
ได้
ใส่มากเผ็ดมาก นี่
Okay.
เพชรได้เรื่องของเรื่อง นี่
เข้าตัว
ขวดเต้า
เข้า
เข้าครัวเข้าครัวครับ
ใส่มากมันมากใส่มากใส่น้อยมันน้อย
ครับ
Okay.
ต่อไป
ผงอะไรนี่
ผงนัว
ผงนัวผงนัว
ผงนัว
อืม ใส่มากมันมาก
ใส่มากยิ่งนัว
มากมันมากใส่น้อยมันน้อย
ใส่น้อย
ไม่งอก
จำสูตรไม่ได้แล้วคำหนึ่ง
นั่นเดียว
ของเราเน้นห้าครับเน้นไปทางความห้าอย่างเดียวครับ
Okay.
โอ้หอมข้าวเบียร์ดีเนาะ
เนาะ
ไปมาไปมาข้าวเบียร์เป็นมาหนึ่งเลยนี่อันนี้บักนาว บีบเลย จวด จวด อืม ใส่แล้ว
พอ
ใส่แล้วเปรี้ยวอะไร
นั่นเดียว
ใส่หน่อยเปรี้ยวหน่อย ต่อไปมา นี่
เทียม
ใส่เลยครับ
หอมครับ
หอมไหม
หอมเลยหอมเลย
ดมดมอีกทีนึง
หอมไข่ตะไคร้ไข่
เอาเลย ไป
ผมบ๊อบ
อีใส่มือเลยนี่
หมดเลยดิ
เอาเลยใส่มือเลยเนี่ย
แค่คิดโอ้โหทำไมเราเลิกเนาะโอ้ กินมัน เราเลยซอยของผักชีนี่
มันหอมอะไรนี่หอมหอมหรือหอมข้าวเบียร์นี่ ครับหอมผักชีครับได้แล้วใส่เลย ไป กดเข้าไปครับไปคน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 ลองซิมเบิ้ง
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับเสร็จแล้วว่ารสชาติสูตรเราขมคอเรา จะเป็นยังไงครับ
เรียบร้อยครับ เสร็จแน่นอน ครับใส่จานครับทีนี้ แค่จานก็น่ากินแล้ว โอ้ เขาเรียกว่าตับหวาน ทรงเคียง
เที่ยงเลย
ทรงเคียงอุ้ยกินกินกิน เหมือน
น้ำเลย
เข้ามายังหมอดู
เหมือนชิมดู
เออ
ทำดู
อืม
ครับต่อไปเป็นการยำใส่ของเราครับอ่ะจัดไปพี่
ยำไส้อ่อน
ใส่ไส้ ใส่ไส้หรือใส่ไส้ ใส่ไส้ ใส่ไส้ในขนมเลย
Okay.
ใส่ใส่เหรอ
ใส่ไส้นี่ไงใส่
เออ
ใส่ไส้มันขนม ใส่อะไรก่อนใส่พริกก่อน พริกที่กระทุ่งเซตเมื่อกี้นี่
ทำดิ
ต่อไปคือ ผงนัว ซุบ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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยล่วงมั้ย
อะไรบ้าง โอ้ร่วงนี่ร่วงแน่นอนนี่
นี่ ใส่ไหล หมวยล่วงใส่น้อยหมวยงอก เฮ้ยไม่ใช่ รู้อะไรจำได้แล้วลืมแล้ว
ใส่ยังคง นิ้ว
โอ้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 นี่โอ้โอ้ของแท้นี่ น้ำตะเทียมดอง หอมหอมหอมแต่ก็หอม คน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  น้ำปลา ตาขวดใหญ่ หยอดเข้าไป นี่ปลาระวังไว้ อ่านี่ บักนาว ใส่ไรเปรี้ยวไร ใส่เนื้อเปรี้ยวหน่อย แต่ใส่เปียกขมคอ ขมคอแน่นอน
ผมก็แน่นอนเนาะ
จวดอืม อืมสนันดัก
นี่ดิ
อืมกะทิ คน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  ครับ มาเลย
เอ๊ะ
คนเข้าไป เยอะไหม
ใส่จานเลยนะครับ
อ่าหมดเลยครับ นี่ครับ ยำใส่ ตัน
เสียง
เอ้ยใส่อ่อนใส่อ่อนใส่อ่อนพูดผิด เทดิ น้ำน้ำนิดหน่อย
กลัวไหมเนาะ
งวมเลยครับ อืม
แซ่บแน่นอน
ดูครับ ที่นี่ รับรองครับแซ่บแน่นอนรอดูตอนขึ้นโต๊ะครับที่นี่ ครับหลังจากที่เรานี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับสองเมนูของเราวันนี้
ตับหวาน
มีตับตับหวานก็
ยำไส้อ่อน
ยำไส้อ่อนครับ
สูตรขมคอ
ครับ
Okay.
นะครับ
นี่มันเดียวกับเครื่องเคียงเรา
เคียง
นี่ครับผมนะที่นี่ก็ ลุยกันเลยครับ
เชิญรับทานด้วยกันนะครับผม
กินเขาเลยครับที่นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเปิดขอเปิดตับหวาน เปิดตับหวานได้พริกนะ พริกถึงสี่เม็ดนุ่น นี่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  สี่เม็ดคำเดียว หอมตับครับ หอมรับทานครับ อร่อยเลยครับ แซ่บแซ่บ
Okay.
เดี๋ยวพริกให้เยอะ เอาปิดปิดดู มาเด้อกินข้าวด้วยกันครับพี่พี่น้องๆครับ นี่ไส้อ่อนครับ นี่ครับไส้อ่อนครับ อืม กินข้าวด้วยกันเด้อ เดี๋ยวพัก อืม คุยคุย อ๋อหลังคุยกันทำ แต่ว่ารวยแน่นอนนี่
สุดยอดเนาะ
กุ้งหมูอ่อนก็อร่อยกันเลยเนาะ
สุดยอดนอนเลย นะครับ อี พี นี้ ก็มี ตับหวานกับ ยำไส้อ่อน อี พี หน้า จะมีอะไรเมนูอะไรนะครับ รอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับ มาพี่คลิปกัน
อืมเอาเอาเลย
เอาเลยเลย
อืม
เนี่ยเหงื่อแตกซิกเลยเนาะ
วู้บ้าบ้าไปแล้วจริงเนาะ
เอามีอะไรจะบอก
ครับผม ก็ สองเมนูนี้ของเรา ผ่านครับวันนี้ แซ่บครับใช่ได้ครับก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปเลยนะครับผม อี พี นี้แค่นี้ครับผม
แซ่บแน่นอน
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันนะครับ